สวัสดีค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านนะคะ วันนี้ต่ายนำข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลโคโวลีกเกาหลีใต้มาฝากกันค่ะ เนื่องจากมีประเด็นดราม่าอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับทางสโมสร ไอ บี เค นั่นเองนะคะ ซึ่งทาง ไอ บี เค Altos เนี่ยเป็นสโมสรต้นสังกัดของชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะ หลังจากนัดล่าสุดที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราดได้ลงแข่งนั้นนะคะ ก็มีประเด็นที่เฮดโค้ชของทาง ไอ บี เค เนี่ยมาติพรพรรณถึงการเซตของเธอค่ะ บอกให้เธอลดสปีดลงนะคะ เพราะว่านักตบหัวเสาตัวต่างชาติเนี่ยอาจจะตามยังไม่ทันนะคะ หลายๆคนก็หยิบยกประเด็นนี้เอามาพูดจากัน แล้วก็เอามาวิเคราะห์มาพิจารณากัน แล้วก็ทางสื่อของทางเกาหลีใต้เนี่ยก็ทำข่าวนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะสื่อของทางเกาหลีใต้บางสื่อเนี่ยนะคะ ได้บอกเอาไว้ว่าพรพรรณทำผลงานยังไม่ดีพอปล่อยของได้ไม่เต็มที่นะคะ ต้องให้เวลาปรับตัวอีกสักหน่อยนะคะ ส่วนบางสื่อเนี่ยก็บอกว่าต้องให้เวลาพรพรรณปรับตัวให้เข้ากับทีมมากกว่านี้ แล้วก็มีคนหยิบยกประเด็นนี้เนี่ยไปพูดจาไปวิเคราะห์กันต่อว่านี่ยังทำผลงานได้ไม่ดีอีกหรอ ก็เห็นว่าพรพรรณวิ่งทั่วสนาม แล้วก็เห็นว่าพรพรรณเนี่ยเซตดีเลยทีเดียว แต่เป็นตัวตบหัวเสาหรือผู้เล่นคนอื่นๆต่างหากที่ตามพรพรรณไม่ได้ บางสื่อของทางเกาหลีก็ทำข่าวออกมาด้วยนะคะว่านี่ขนาดว่า ไอ บี เค มีสิทธิ์รับตัวผู้เล่นก่อนคนอื่นนะ แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมใดในเกาหลีใต้ได้เลยนะคะ หลายๆคนก็ต่างทำสื่อไปต่างๆนานาเขียนข่าวเอาไปต่างๆนานานะคะ ปั่นบ้างไม่ปั่นบ้างนะคะ เท็จจริงบ้างเราก็ไม่รู้นะ เพียงแต่ว่าต่ายก็หยิบยกประเด็นนี้มาเพราะว่าเห็นเป็นประเด็นที่ในเกาหลีเนี่ยเขายังมีการพูดคุยยังมีการวิเคราะห์กันอยู่นั่นเองค่ะบางสื่อเนี่ยเขาก็พูดนะคะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่โค้ชจะให้พรพรรณลดสปีดลงค่ะ เพราะพรพรรณเป็นสไตล์เซตบอลเร็ว เขาก็ต้องเล่นตามความถนัดของเขา อย่าพยายามไปกดดันตัวเขา ให้ไปกดดันที่ผู้เล่นคนอื่นๆมากกว่าค่ะ บางสื่อเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ๊ะ เราเป็นนักกีฬาเราก็ต้องทำตามที่โค้ชบอกสิ โค้ชสั่งยังไงก็ต้องทำตามนั้น ในเมื่อโค้ชบอกให้ลดสปีด เราก็ควรที่จะลดสปีดเพื่อให้เข้ากับผู้เล่นในทีมได้ค่ะ ก็ต่างๆคนก็ต่างความคิดต่างสื่อก็ต่างทำข่าวออกมาแตกต่างกันไปนะคะอย่างไรก็ตามนะ จากปากพรพรรณเองเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคเขาก็ยินดีที่จะทำตามโค้ชสั่งนะ เขาก็ไม่ได้เครียดอะไรนะคะสำหรับชมพู่พรพรรณเกิดปราดของเรา ในเมื่อโค้ชบอกให้ลดเขาก็จะลดในเมื่อเพื่อนตามไม่ทัน เขาก็จะปรับตัวเพื่อที่จะรอเพื่อนนั่นเองค่ะ ถือว่าความกดดันเนี่ยทีแรกเนี่ยทุกคนจะมองว่ามาอยู่ที่ตัวพรพรรณแต่แฟนๆวอลเลย์บอลไม่ว่าจะเป็นชาวเกาหลีใต้ หรือชาวไทยเองและบางสื่อของเกาหลีเองกลับไปกดดันที่โค้ชค่ะบอกว่าโค้ชเนี่ยควรจะปรับตัวผู้เล่นคนอื่นให้เข้ากับพรพรรณ บางคนก็บอกว่าโค้ชล้าสมัยไปหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าเชิญไปกดดันที่ฮวางมินคยอง เพราะได้รับค่าตัวสูงที่สุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านวอน แต่ยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร โอ้โห ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นประเด็นดราม่าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีหลายๆคนดูไปแล้วนะ เท่าที่อ่านคอมเมนต์แล้วเนี่ยเข้าข้างพรพรรณเกิดปราดของเรามากๆเลยทีเดียวนะคะ เขาไม่ได้มองว่าเออพรพรรณเล่นไม่ดีนะ พรพรรณเล่นแย่นะ เขากลับมองไปว่าตัวโค้ชนั่นแหละที่ปรับการเล่นหรือว่ามีกลยุทธ์ที่มันจะดูล้าสมัยสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็เขามองไปที่ตัวตบหัวเสาอย่างบิทานี่ แล้วก็ควางมินยองอย่างที่ต่ายได้บอกไปนั่นเองค่ะ ที่ยังแสดงฟอร์มได้ไม่เต็มที่นะคะ งานนี้เนี่ยความกดดันต่างๆเนี่ยตกไปอยู่ที่ตัว local ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนแล้วก็ตกไปอยู่ที่เฮดโค้ชด้วยนะ จริงๆส่วนตัวต่ายเองก็ไม่อยากจะให้ความกดดันเนี่ยไปตกอยู่ที่ตัวใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเล่นเป็นทีม ทุกคนในทีมต้องมีส่วนช่วยกันและมีส่วนในการรับผิดชอบทีมนั่นเองค่ะส่วนพวกเราแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะก็ได้แต่ติดตามคอยเชียร์นะคะว่านัดหน้าที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์จะได้ลงแข่งเนี่ยผลงานจะเป็นอย่างไรจะดีขึ้นหรือไม่ การทำงานของโค้ชจะมีการปรับแผนปรับเกมเป็นอย่างไร เราก็ติดตามคอยเชียร์คอยให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ท่านใดมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำต่ายนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ